ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหล test test ได้ยินปะครับฮัลโหล สวัสดีครับฮัลโหล โอเค มาเริ่มเล่นเลยละกันเนาะ ไม่รู้ว่าภาพจะแหลกหรือเปล่านะเดี๋ยวลอง test ก่อนนะครับ เหมือนกระตุกกระตุกอยู่ หน่อยหน่อยเปล่าไม่รู้ โอเคมา อืม เหมือนไม่เคยเล่นหน้าด่านเนี้ย <laughs> ปะ อ๋ออ๋อเคยเคย ไปละไปละ อย่าอย่าอย่า อย่า เฮ้ยอึ๊บปา เนี่ยได้ละ อ่ะลบลบ โอ้โห อย่าออกมานะ โอเคผ่านไปเรียบร้อยครับ ชุบ อ่า สบายโอ้ยอย่าลน อย่าลน อย่า โอเค โอ้ยมีคนเข้าไปแล้วสิบเอ็ดคน เอ้ยเอ้ยอย่า ดึบ ทันไหมทันนะ ก็ดูจากภาพแล้วก็ ไม่ค่อยแหลกนะก็พอได้อยู่พอได้อยู่อ่ะโอเค โอเคมาด่านสองครับมา เลือกด่านนานเนาะ เอ่ออ๋อ ด่าน เก็บไข่ ด่านขโมยไข่ โอ้เหลือเยอะอะ <laughs> คือ โอ้ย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 อย่าดิ เอาไข่มาไข่ ไข่ ไข่ อย่าดึง อย่าดึงอย่าดึง โอ้ย ไข่ไข่ไข่ เออไหนๆก็มาแล้วขโมยแม่งเลยแล้วกัน มีคนขโมยไข่ของตัวเอง โดดไม่ขึ้น โดดไม่ขึ้นทุกคน เออเก็บได้ เก็บได้ไปละ เข้าไปพวกเข้าไป เราจะแพ้แล้วนะนะ ทำไมเราต้องโดนขโมยไข่ด้วย เฮ้ยเฮ้ย อย่ายุ่ง อย่ามายุ่ง ลบ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น ลบไป เออเอาลบไป หยุด อย่านะ อย่าแม้แต่จะคิด อย่าแม้แต่จะคิด อย่า อย่า เหมือนเราจะแพ้อะ โอ้ย คือไม่มีใครไปขโมยไข่สีแดงเลยเว้ย สีเหลืองกับสีน้ำเงินแย่งกันแบบ โอ้โห ได้แค่ด่านเดียว จะว่าหาห้องนานไหมมันก็ไม่นานนะ มันก็ได้เรื่อยๆอะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่ได้เปิด เหมือนไม่ เหมือน YouTube คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวลองไปในเฟซดูละกัน ด่านทะลุกำแพง โอเค มา โดดไป กระโดด กระโดด นี่ กระโดด เออ ได้เปล่า เออ ได้ <laughs> โคตรฟุกอะ <laughs> ได้ เออ ได้ด้วยเว้ย <laughs> โคตรฟุกอะ อุ้ย ได้ ได้ด้วย เออ โดดดิแม่งติด ติด <laughs> โอ้ ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง เราต้องที่หนึ่ง เราต้องที่หนึ่ง <laughs> ไอ้ตรงเนี้ย ไม่เคยผ่านเลยนะ คือไม่เข้าใจว่า มันต้องสีน้ำเงินใช่ปะหรือว่าไง คือไม่เคยเล่นน่ะ เออ คือเคยเล่นแหละแต่ไม่เคยผ่าน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย เกือบ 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 อ่า อันนี้เรา แม่ง โอเวอร์ มันบอก โอเวอร์ มา ได้นี่หว่า <laughs> เหลืออยู่สิบสี่คน ด่านสามจะเป็นไรนะ ด่านขโมยไข่อีกแล้วเหรอ ตาที่แล้วก็ขโมยไข่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยกูเอานี่ก็ได้ไอ้เหี้ยกูจะเอาอันนี้กูจะเอาอันนี้กูจะเอาอันนี้โอ้ไม่ได้โอ้โห ไม่โคตรดีดอะดีด ไม่ให้ไม่ให้ <laughs> อย่า ตามล่ามัน <laughs> ล่ามัน <laughs> จับโคตรยากอ่ะ ขโมยไข่มัน ขโมยไข่มัน <laughs> ขโมยไข่มัน มึงจะดึงกูทำไม ชนะอะชนะ แม่ ด่าน ด่านเท่าไหร่วะเมื่อกี้ด่านที่สามแล้วเนาะอ่า ด่านสุดท้าย final แล้ว ด่าน final มีแต่ด่านเดียวป่ะไม่ใช่สิ ต้องอีก ใช่ปะ ใช่ final ปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันอะใช่ final ปะ ไม่น่าใช่เนาะ final มันอีกแบบหนึ่ง นี่มันเอาแค่แปดคนเอง โอ้ย เอ้ย อย่าอย่าแม้แต่จะคิดอย่า มีคนผ่านยังเนี่ย อย่า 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 โอ้ย นิดเดียวพวกนิดเดียว เอ้ย หกคนแล้ว อ่าไม่ทัน ไม่ทัน โอ้ย จะได้ปะ Level up มา เดี๋ยวไป ก่อน แป๊บนึง อ่า จบ